ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะได้กระเป๋า มาใหม่นะครับ อันนี้ผมสั่ง pre-order มานะครับผม ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นนะครับว่ามันเป็น LED backpack นะครับ เราจะมาแกะกันเลยว่าของในกล่องนี้ผมยังไม่ได้เห็นเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง โอเค ผมกรีดละ ก็จะได้มาประมาณนี้ มีดก็ คมมากๆนะครับผม โอเค Made in China โอเคครับ เรามาดูกันเลย โอเค ตัวกระเป๋า มาในซองซิปแบบนี้เลย นะครับผม นี่นะครับ เป็นซองซิป เห็นไหมครับเพื่อนๆ เป็น คล้ายๆกับซองยานะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกหน้าจอ LED ของเขา ด้านหลัง ก็นะครับ เป็นสายเนาะโอเค มาเปิดกันเลย แท้แดม พอ ออกมาจากถุงก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ โอ้กระเป๋าเปิดมาแล้วนะครับ โอ้โอ้ นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ นะครับเพื่อนๆ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ นะฮะเดี๋ยวผมหมุนให้ชม ชมกันไปพร้อมๆกัน คืออยากให้เปิดแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับว่า กระเป๋าลักษณะแบบเนี้ย การส่งมา การแกะ ออกจากแพคเกจจิ้งเนี่ยมันเป็นแบบไหน ซิป ก็ โอเคไม่น่ามีอะไรนะครับก็ประมาณนี้ เนาะ โอเค ด้านใน นะครับมาเปิดดูกันเลย ซิปรูดได้เท่านี้นะครับจากตรงนี้ รูดได้ถึงแค่ตรงนี้นะครับ ข้างใน ช่องแรกมีอะไรไหม ไม่มีอะไรนะครับช่องนี้มีอะไรเอ่ย ช่องนี้ มีคู่มือครับ โอ้โห หนีฮาวเป็นภาษาจีนเนาะ เพื่อนๆท่านใดที่ รู้ภาษาจีนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับโอเคมีอะไรอีกนอกจากนี้ ผมยังไม่เห็นอะไรเลยนะ แล้วก็มีเป็น USB น่าจะเป็น USB ชาร์จหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมลองชาร์จดูเนาะ ลองดู ว่าเป็นยังไง ชึบ มีอะไรเกิดขึ้นไหม โอ้โอมาแล้วครับ จริงด้วยฮะ เป็น LED ชาร์จนะครับผม อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้ว ก็คือจะต้องเอาสายตัวนี้นะครับ ที่ออกมาจากกระเป๋าเนาะ เสียบกับ power bank ที่เรามี นี่ครับ ผมคือจากกล้องเนี่ยอาจจะดูแบบ อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนอาจจะดูแบบแสงไม่ค่อยชัดแต่จริงๆแล้วชัดนะครับ ค่อนข้างจะชัดเลยเห็นไหมฮะ ผมว่าโอเคนะ แล้วมันมีอะไรอีกอะประเด็นอะ เดี๋ยวนะสักครู่ มันไม่มีอะไรให้มาให้เราเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อน ผมว่าโอเคนะตัวหนังสือเห็นความชัดไหมฮะ ชัดอยู่นะ ผมว่าค่อนข้างโอเคเลย ตอนนั้นตัวกระเป๋าก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีนี่ มีซิปตรงนี้อีกอันนึงนะครับ ด้านหลังกระเป๋า นอกนั้นก็ ผมยังไม่เห็นอะไรนะที่ แตกต่างโอเค เดี๋ยวผมขอลองศึกษาก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิป EP ต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันใช้งานอย่างไรบ้างใช้เป็นยังไง นะครับแล้วก็มีลูกเล่นอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนนะครับผม โอเคฮะผมเชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นแอปพลิเคชัน LED Space นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น รูปแอปพลิเคชันไว้ด้านขวามือบนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ คือซึ่ง อันนี้ผมตั้งเป็น รูปภาพสงกรานต์นะครับ Happy สงกรานต์แล้วก็ตั้งเป็น เวลานะครับปัจจุบันตอนนี้นะครับ ซึ่งถามว่าชัดขนาดไหนหรอเพื่อนๆดูเดินดูด้านข้างเนาะ ดูใกล้ๆนะครับ ก็ ถือว่า พอใช้ได้นะครับ ผมถือว่าก็ พออ่านรู้เรื่องแล้วกันนะครับผม ก็คุ้มค่ากับราคาไหมผมจ่ายไป 2,000 กับอีก33 บาทนะครับ pre-order ประมาณ20 วัน นะครับผม ก็ ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้เอามาแถมให้นะครับว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีแบบสติกเกอร์ มีการเขียนการวาดการอัปโหลดรูปภาพได้นะครับผมในแอปพลิเคชันนี้ได้เลย สำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับกระเป๋า LED นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม ส่วน ใครที่ ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยกดกันให้ถึง 20,000 subscriber เร็วๆด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ